สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะฮะก็คือวันนี้จะมีน้องต่อต่อมา
ใช่
ร่วมเป็นคนช่วยชิมช่วยกินครั้งที่สองแล้วใช่ฮะเพราะว่า
ครั้งที่สอง <laughs> ดีใจ
เราน่าจะแบบเป็นดูโอในเรื่องสายหวานนะฮะก็คือแบบชอบเหมือนกันนะฮะวันนี้เรามาอยู่ร้านไหนดีจ้าน้องต่อต่อ
ใช่ ใช่ค่ะ วันนี้เรามาอยู่ Coach House ค่ะ
ครับผมเป็น Coach House Cafe นะฮะวันนี้ปากหวานจะมาที่ร้านนี้นะฮะก็คือจะอยู่แถวๆใกล้ๆแฟชั่นไอแลนด์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือก่อนถึงแฟชั่นไอคือถนนรามอินทราใช่ไหมคะพอหมู่บ้านปัญญาเดี๋ยวเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็ตรงมาทางแฟชั่นไอแลนด์เลยแล้วก็ ข้างหน้าจะเป็นเซเว่นแล้วก็เลี้ยวเข้าซอยเลย
ใช่นะฮะที่จอดรถเนี่ยกว้างขวางมากเลยนะครับจอดได้หลายคันเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างนะจ๊ะไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ไปดูเล ย
วันนี้นะครับเราจะสั่งเป็นเมนูที่เป็น signature ของทางร้านนะฮะก็จะเป็นสตรอเบอรี่
ใช่ค่ะ
shortcake นะครับผมก็คือเป็นตัวนี้
ใช่ นี่เลยโอ้ยหน้าตาน่าทานมาก
นี่น่าทานมากเลยนะครับผมก็คือเป็นเค้กก้อนเล็กๆนะฮะแล้วก็จะมีสตรอเบอรี่ด้านในด้วยด้านบนด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาตัดดูด้านในนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว
ใช่ค่ะ นี่ค่ะก็
บลูเบอรี่ crumble นะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นเหมือนตัวชีสเค้กนะครับแล้วก็จะเป็นบลูเบอรี่ด้านบนนะครับแล้วก็จะมีเหมือนแบบเป็น
ใช่ แล้วก็ crumble
crumble ด้านบนนะฮะแบบเคี้ยวให้มันกรุบกรอบประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวน้ำจะเป็น signature เลยตัวนี้
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะเป็นtropical ค่ะ
เป็น Tropical Day นะฮะ
ใช่
จะเป็นเหมือน
สีแบบดูน่าทานมากนี่
ใช่ใช่ใช่ที่ทางร้านบอกก็คือจะเป็นเหมือนบลูฮาวายเป็นโซดาแล้วก็เป็นมะนาวนะฮะจะออกเปรี้ยวซ่าสดชื่นนะครับตัวนี้แล้วก็จะมีเป็นตัว
ใช่
ตัวนี้
ใช่
Feeling in Love นะฮะก็จะออกเป็นสีแดงนะครับแล้วก็จะมีเป็นผลไม้สดเนี่ยด้านในนะฮะก็จะมีเป็นบลูเบอรี่นะครับมีเป็นเหมือนเม็ดทับทิมปะเดี๋ยวเราลองมาชิมดูนะว่าเป็นรสอะไรเนาะเราตัวนี้ก็เป็นแบบโซดาเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า
เอ ออกมา
เดี๋ยวขอลองตัดด้วยตัวเค้กนี้ก่อนแล้วกัน ตัวเค้กตัวนี้นะครับ ครีมเหมือนน่าจะเป็นครีมสดนะฮะตัวนี้ ปึ๊บ
อืม
นี่ด้านในก็คือจะเป็นตัวแบบนี้เลย
สตรอเบอรี่เป็น layer ชัดๆเลย
นะครับแล้วก็จะมีสตรอเบอรี่นะฮะใช่น่าจะเป็นเนื้อ sponge cake ปะที่มันแบบนุ่มฟูอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวครีมก็นี่จะเป็นประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวลองชิมกันดีกว่านะ
ใช่
สำหรับตัวครีมนะครับมันจะแบบนุ่มมากแล้วก็ละลายในปากนะครับก็คือจะไม่หวานเกินไปนะฮะมันเหมือนแบบเป็นแบบครีมตีพร้อมกับวิปปิ้งอ่ะ
อร่อยค่ะ
แล้วก็ตัดด้วยตัวสตรอเบอรี่อะครับผมมันก็เลยแบบจะรู้สึกว่าไม่เลี่ยนเกินไปนะครับเพราะว่ามีความเปรี้ยวของสตรอเบอรี่เนี่ยมาเป็นตัวช่วยในการแบบกลบความเลี่ยนนะฮะส่วนตัวเค้กเนี่ย
อืม
มันก็จะนุ่มมากเลยเป็นเนื้อแบบเหมือนเนื้อ sponge cake นะฮะแล้วก็เป็น layer ส่วนระหว่างชั้น layer เนี่ยเราจะมีเป็นครีมแล้วก็เป็นสตรอเบอรี่เนี่ยแทรกเข้าไปด้วยเพื่อให้แบบว่าเต็มอิ่มกับสตรอเบอรี่แล้วก็ครีมนะฮะ
ตัวต่อไปเลยดีกว่า
อ่ะตัวต่อไป
อ่ะ
เริ่มช่วยชิมหน่อยจ้ะ
ตัวนี้นะคะจะเป็น blueberry crumble นะคะเป็นแบบอ่ะเดี๋ยวขอลองชิมก่อนแล้วกันเนาะว่ามันเป็นยังไง
จ้ะ
ตัดไปเลย
ใส่ไปเลย
ให้ถึงแบบว่า
ข้างล่างไปเลย
ข้างล่างเลย แล้วก็ นี่ แบบนี้ เห็นไหมมันจะเป็นแบบชั้นอ่ะให้พี่จอยช่วยดูหน่อย
เห็นป่ะเห็นป่ะ นี่เห็นไหมจ๊ะ คือชีสมันจะแน่นๆเลยเนาะ
ใช่ เดี๋ยวลองชิมว่าอร่อยไหม
อ่ะ
อืม
เป็นไงบ้าง
ชีสแล้วก็บลูเบอร์รี่ แล้วก็ตัว crumble อ่ะ
อืม
มันตัดกันมากแบบดูแบบไม่เลี่ยนอ่ะใช้ได้ เนาะ
ตัวเนี้ย ชีสมันจะแน่นหน่อยนะครับผมก็คือสำหรับคนที่ชอบทานชีสแน่นๆอ่ะตัวเนี้ยน่าจะโอเคแล้วก็มีความเปรี้ยวของตัวบลูเบอรี่
อืม ใส่ชีส น่าชอบ
แล้วก็ด้านบนเนี่ยโรยจะเป็นแบบเหมือน crumble นะฮะเวลาเรากินเนี่ยมันก็จะแบบกรุบๆกรอบๆมันก็จะได้
กรอบ
texture อีกแบบหนึ่งเนาะ
ๆอืม
ที่แบบจะมาจากแบบที่จะไม่ได้แบบเป็นชีสล้วนก็คือสามารถเคี้ยวได้เพลินๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ อ่ะน้ำของพี่จอยฟัง
ตัวนี้ Falling in Love นะครับผมที่บอกไปขออนุญาตคนนิดนึงนะฮะ
ลองดูคน ใช่มีดอกไม้อะไรแบบน่ารักอ่ะ
มีดอกไม้ด้วยดอกไม้นี้แล้วก็กินได้นะครับผมถ้าเราหิวนะฮะ
<laughs> ใช่เหรอคะ
ตัวนี้จะออกเป็นเหมือนแบบเหมือนออกแบบแนวสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่โซดามากกว่านะสำหรับพี่นะ แล้วของน้องต่อต่ออะไรจ๊ะ
ขอคนก่อนเอ๊ะแต่ว่าของหนูอะข้างล่างน่าจะเป็นแบบว่า เลมอนไหม
เออมันน่าจะเปรี้ยวปะเพราะว่ามันเป็นแบบสี
ใช่ ใช่แล้วก็มีเชอร์รี่ด้วยมีเชอร์รี่ด้วยมีเชอร์รี่ด้วย
ฮาวายแล้วก็มีแบบ มีเชอรี่ด้านล่างด้วย <laughs>
ชิม อืม ของหนูสดชื่นมากเลยอ่ะแบบว่าแต่มันไม่ได้ออกฮาวายจ๋า มันออกแบบยังมีรสชาติแบบเชอร์รี่นิดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่อร่อยอ่ะ
มันมีความเปรี้ยวมีความหวานอยู่ในแก้วถูกต้องไหม
อืมใช่ใช่ใช่
อือฮึ
กำลังดีไม่เลี่ยน
โอเค ถ้าเกิดว่า
อร่อย
ท่านไหนนะครับชอบทานเป็นแบบแนวชีสเค้กแนวแบบสตรอเบอรี่ shortcake นะครับผมว่าแนะนำร้านนี้น่าจะโอเคนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัวนี้ครีมมันก็จะแบบนุ่มแล้วก็ละลายในปากเลยด้วยนะฮะแล้วก็จะเป็นแบบเนื้อนุ่มฟูไม่เลี่ยนไม่ใช่เนื้อ
ใช่
butter นะฮะเพราะเนื้อ butter มันจะออกแน่นหน่อยนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตไปกินก่อนแล้วกันนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับร้าน Coach House Cafe นะฮะย่านรามอินทราใช่วันนี้ก็ขอบคุณน้องต่อต่ออีกรอบหนึ่งเนอะที่แบบ
โค้ชเฮาคาเฟ่ใช่ค่ะย่านรามอินทราใช่ค่ะ ได้ค่ะพี่กัสใช่ค่ะ
มาช่วยแบบว่า กินช่วยชิมช่วยแบบชิคๆกัน
<laughs> ต้องขอบคุณมากๆที่พี่กัสชว่น
ใช ได้เลยแล้วเดี๋ยวว่ายังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับปากหวานด้วยนะฮะส่วนรอบหน้าใช่รอบหน้าเราจะไปปากหวานที่ไหนกันก็
ใช่ทางเพจเนาะ ทางเราน่าจะเป็น ใช่
ติดตามเนาะ
ได้ค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วร้อนมากบ๊ายบายอันนี้ก็คือจะตกแต่งด้วยสไตล์ที่เป็นโทนสีขาวนะครับแล้วก็
ได้ค่ะ ใช่ ออกแนวมินิมอลหน่อย
จะมีเป็น ใช่จะมีเป็น2ส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นคาเฟ่นะครับผมแล้วก็จะมีอาหารเป็น
ใช่ค่ะ
bistro นะครับผมแล้วก็อีก่ส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็น
ใช
ยิมใช่จะเป็นแบบที่ออกกำลังกายนะครับผมก็คือว่า
ใช่ค่ะ ใช่
ที่นี่มีการแบบ เหมือนจัดแต่งแบบโทนแบบสบายโปร่งๆนะฮะ
ใช่ใช่คือใครอาจจะชอบแบบสายคลีนขาวๆมินิมอลสไตล์แบบว่า ขาวๆแล้วก็เออใส่เสื้อผ้าสีฉูดฉาดเด่นๆอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะชอบคาเฟ่นี้
ใช่